มาเพียงแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอยังโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะปิดบังไว้ก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก็บของทำเป็นเอาของทำเป็นมาดูฉันเลยแต่เธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงว่าให้รีบโทรมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ก็ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเอาปรบมืออีกทีหนึ่งแล้ว ด้านหน้านิดนึงลูกด้านหน้าด้านหน้านิดนึงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง มาให้พี่ๆป้าๆน้าๆ
โอ้โห
รู้จักกันนิดนึง
ป้าเลย
เริ่มจากริมนู้นเลย
บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าสาวๆสวยๆคนนี้เป็นใครนะคะ ก็คือเป็นน้อง
เจนใหม่เจนใหม่
เจนชายเจนใหม่ของพี่ปิ๊ก แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่
ชื่อพิชาค่ะ
นี่วิชา
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อคลาร่าค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลันดาค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อบอลลูน
สวัสดีค่ะ ชื่อประดาวซ่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นเจนใหม่
ใช่ค่ะเจน
เป็นเจนใหม่
มองอะไรคะมองอะไร
มองว่าใครมายืนดู
เออปิดประตูข้างนอกด้วยนะคะ
มองว่าใครมายืนดู
อ๋ออ๋อ
นี่ก็เป็นเจนใหม่นะคะน้องๆทุกคนน่ารักมากเต้นกันเต็มที่
ใช่ ของบริษัทมีตาอ่า
ใช่ ก็เตรียมตัว
ใช
สนับสนุนน้องๆกั่นต่อไป
สนับสนุนน้อง
พูดเลยว่า นี่จะเป็นแบบ girl group นะ
ใช่ใช่ ใช่เต้นเก่งนะชอบชอบมากเลยอ่ะ
girl group นะ แบบ
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โชว์ step แบบ
อ่าได้ไหมได้ไหม
girl group นิดนึงได้ไหม
มีป่ะมีป่ะ เอาโสดโสดได้ได้
ไม่โสด สมมติ5 4 3 2 pose หน่อย pose หน่อย อ่ะใหม่
เออ
อีกทีนึงขออีกทีนึงขออีกทีนึงนะขออีกทีนึง
เอาใหม่ดีนะห้าสี่สามสอง
4 3 2 เยี่ยม
เยี่ยมมาก
อ่ะขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง พร้อม5 4 3 2สวยมาก
อ่า
อ่ะขอเสียงปรบมือกับน้องๆทุกคนด้วย
ค่ะตบมือค่ะ
เยี่ยมมากนะครับ
ติดตามน้องๆด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องพักแป๊บนึงพักแป๊บนึง
พักนิดพักแป๊บนึงเอา